ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น
6 ราศีปังสุดในรอบ 12 ปี โดดเด่นมีโชคลาภ มีเงินใช้สอยเงินเข้ารัวๆ จะมีราศีใดบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีพฤษภเรียกว่ายืนหนึ่งในเรื่องของความฮอต ดวงของคุณในช่วงนี้เป็นดวงที่ฮอตมากกว่าราศีอื่น ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาทับราศีพฤษภรวมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ การงานดีขึ้น การเงินดีขึ้น มีโอกาสมากขึ้น สวยขึ้นรวยขึ้น ฮอตขึ้น อันนี้ก็คือราศีพฤษภที่จะเกิดในช่วงหลังปีนี้ 2. ราศีเมษยืนหนึ่งในเรื่องเงินก้อนสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษดวงการเงินในช่วงที่แล้วอาจจะไม่ค่อยดี แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เด่นในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ และจะเกิดขึ้นแน่นอนกับชาวราศีเมษในเรื่องของเงินด่วนๆ 3. ราศีพิจิก เรียกว่ายืนหนึ่งในเรื่องของการพ้นเคราะห์ เพราะว่าดาวดีนี้เริ่มโคจรส่งผลดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ หากในช่วงที่ผ่านมาดวงไม่ค่อยดี จะส่งผลดีกับชาวราศีพิจิก ทำให้ปัญหาเยอะกว่าราศีอื่น แต่ในช่วงหลังนี้จะมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานเกิดขึ้น เพราะจะมีคนมาช่วยอุปถัมภ์รวมไปถึงเรื่องการเงินและการงานก็จะมีคนมาช่วย ส่วนเรื่องคู่ที่สำคัญ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนในรอบ 12 ปี ในเรื่องของคู่นั้นก็จะโดดเด่นมากขึ้นด้วย 4. ราศีกรกฎ ไม่เคยมีโชคลาภมาก่อน ลุ้นเท่าไหร่ก็ลุ้นไม่ได้ แต่ในช่วงครึ่งหลังนี้ ชาวราศีกรกฎ เรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปเน้นในเรื่องการเสี่ยงโชคหรือการเสี่ยงดวง โชคดีที่ว่านี้อาจจะเป็นเรื่องการงาน หรือเรื่องโอกาสใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตในด้านต่างๆ เรียกว่าโชคดีเข้ามาทับดวง ทำให้ชาวราศีกรกฎทำอะไรก็รุ่งโรจน์ราบรื่น ง่ายขึ้น ไม่ติดขัดก็ว่าได้ 5. ราศีกัน เรียกได้ว่าผ่านมรสุมมาแล้วสำหรับชาวราศีกัน หลายปีที่ผ่านมา ชาวราศีกันเหมือนโดนกระหน่ำพายุเข้ามา มรสุมลูกใหญ่เลยก็ว่าได้ ทำให้คนที่เกิดในชาวราศีกันประสบความล้มเหลวในช่วงที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้ไป ชาวราศีกันเรียกได้ว่าปลดล็อกชีวิตดวงของคุณกำลังเคลื่อนผ่าน สิ่งร้ายๆกำลังจะออกไปหมด สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา อาจจะมีเรื่องของปัญหาภาระอีกนิดหน่อย ที่ต้องแก้ไขและจัดการ แล้วดวงของคุณจะประสบความสำเร็จ 6. ราศีตุล เรียกได้ว่ายืนหนึ่งในเรื่องของโชคใหญ่หล่นทับ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้แบบฟุกๆ และมีโอกาสดีเข้ามา ชาวราศีตุลบอกไว้เลยว่า การเงินของคุณนั้นจะโดดเด่นมาก จะปังแบบฟุกๆ แบบที่ไม่เคยคาดหวังไว้มาก่อน
ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ